งเมงาออกไปทำาะไรอ๋ออ่ะสวัสดีสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องเมื่อกี้เข้าวนมกันก๋วซิ้นหมูใส่มะ็ดพริกใส่ผัก,กสารพัดพ่อแม่พี่น้องกินกับข้าวเจ้านี่นม,มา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 ,มาข้ามากินนมกันเสร็จพ่อแม่พี่น้อง นาต yup. ีพี่น้องบดสบายเมียกับบสบายพ่อแม่พี่น้องเจ็บเอวเอวจะเป็น่ยนางบุเอวดันเอวก็ดันได้น้อยแล้วอันเก่าปัญหาเก่าน่สบายดีสบายดีสบายดีพี่น้องมากินข้าวน้ำกันพี่น้องเอ้ยกินข้าวเจ้าได้กินข้าวแรงมาเลยวันที่สิบสองวันที่สิบสามพี่สองคนสนิทพ่อแม่พี่น้อง กินข <ừ. S 1> ้าวเจ้ากับขัวหมอ่ะบีซอยไปใส่บลอกซอยมักินนะครักขอนุญาใส่มือพองบวตัดจันหนเลยตัก แซ่บเฮ้ยเผ็ดเนาะแซ่บแเ่พ่อแ,พอแม่พีน่น้องตรงได้นาวสภาพกลางข้างเนาะพูดหน้าเป็นได้ไัมนี้แดดแดดเนาพูดดีเนาะ แดดได้พี่น้องบ้านนี้เปิดจะนุ่นลงมือน,นมาแดดบ,นบันหนาววัวห่อนพอดีหนาวอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องอยู่ลัดเนียนนาเนี่หนาวขอบอันน,ออนั้งปันไดดอกบางเมื่อจเชื่อเป็นน้ำบางเมืออากาศเนีย่นยโอ้เปลี่ยนไวขนาดพ่อแม่พี่น้อง มันชนะกันได้ตลอดมากวันนี้มันสนะโต๊ะน้อยหนึ่งก็ลายดินมันเดะเจ๊มอยู่มันแบบเราไม่ได้เดอะอากาศแต่เจมมากกับเพื่อเบิดเนาะ cứ thêm lại với cái lá luôn là chỗ pika bố mẹ nhàm cái cháu kệ nó cái bố mì cho nó ăn bò đất tốt sao hả bò đất đơn sì cô đơn đơn sám đơn sì cô đơn ha đơn sám thì chỉ mì nương thôi Hãy cắn cho kênh Ghiền ถ้ผงพริกรอนะ่ยแม่ปไ,ไ,มไปเนาะใส่พริกไหลเมียไปกินก็ได้แต่พรกัดเนาะกินรูปเฟรมุกินหลายกินเป็หล,ลายเป็นไปไหน กันกินเขาเมื่อน้องชีเทือกชีเทือกแล้วี่นองกินตอนเช้าตื่นก้นมาเห็ดกับขอกับหนันเราก็กินแต่ก็ไปกันอยู่เพื่อนไว้สู้กินหรอกครับเดียวพ่อแม่แปดโมงแปดโมงไปกินอีกครับหนึ่งเจ็ดโมงกินอีกครับหนึ่งนี่ก็หกเจ็ดโมงกินอีกครับหนึ่งสี่เสื่อ ไหนเนาะพ่อแม่พี่น้องทั้งเท็กซัสทั้งสินโตตกหลายเลยบ่มีบ่อทุกสทั้งนั้นบ่อแม่เต้มีมีบ่หรือบ่มีจังไหนบ่หูได้เราบ่ได้อยู่เห็น่นส่งข่าวมากอ่ะเคยชีพหูยุเพราะว่าเพิ่นปลูกต้นขั้นถิ่นพักเอเลิศแกนึกบ่เพิ่นบ่ได้กลืนเมี่ยนเลยยังได้กลิ่นเนาะเคยชีบ่มีหลายเนาะ กะทินมัเป็นยังตุ๊กนายไปจ่ายได้เขาทำลาบมากเนี่ยมันเป็นหยังยู่ลาบยู่ลาบหมา,าได้กินเนาะตัวกะทิน,น,นมัมานายังปุ๊กได้กินได้กับลาบหมากมันห่อมัอยกัได้กินอยู่ทุกคนทุกแห่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันเลยคืออยู่บา้านเรา อยู่บ้านท่าเรียนให้เห,ห็นนายกินง่ายไปใส่อันนี้ตกงานเลยก็ไปต่อโบอโต๊กบอกงานนายเฮ็นอยู่ในสาขาเจาหกปีสาขาเจาหกปีแต่โบได้ไปสิใดอันเฮ็ดดีมันกับโบโตกเลยมาอยู่ในเมืองเนี่ยโดนขนาดดัดเลยอันเฮ็ดทางกบกขาดดูนะกระขาดดูมันก็มีปัญหานะ นั่นเลก็คือการนั่นเท็ดเวียกนี่โอ้ไข่ก็ไปายแล้วพอแม่ไปเนาะสองพ่เมียนี่สู้ทนขนาดตายเป็นตายว่ะตอนทุกก็เศ้าหรอกอืมอนทุกพีฟเศร้าอ่วขับคนเขากินเก๊เนาะ <c oughs> ไปกนะูได้ไหมมีได้คนนี่ บหวดขจรวันเศร้า mm hmm. เพราะมันไปโบราณนี่มันี่เราเนี่ยกำตัวเองขอกินเงินหลวงแยยำแยะเป <c oughs> นหาสุกกะผักนี่แหละไม่ไหแล้วพ่แม่ไปน้องน้อยใจน่อทุกซลายกันนะ้อยใจ อันนี้สาสาม <สา S 1> ิบกงู้คิดจังเลยวนในเด็กอืมมันมานั่งเจ็บเป็นเนจ็บรังปวดแอวเนาะเออววานเนียนนัวแบบดามมันสูน้กไนจำกันเนาะพ่อแม่ไปน,อน้องเนาะ เท่ากินได้บเท่าก็ออกได้เพราะฉะนั้เป็นบัหาเ่าอาเห็นวอื่นแม่มันด่ชนิดคนเาบัแหน่บัแน่บันอนม่ัเพชรตัวนี้สิบเพชรยังบอะรบัเพชรบบลองเบิ่งลองเบิ่งเบิ่งนู่นบ่วแหนไปเนาะเปดเลลองเบิ่งไล้เนียเลยจลองเบิ่งรบินอ้ญ่จะลองเบิ่งก่อน กับโบว์ันเพชรบเพชรลองเบิเน,เนาะอีกบานบเพชรบเพชรป็นไเพชรอยู่หกบวเพชรบวแห้งบวเม็เนาะคือ,องอ่่เพ<า>ชร่ทุกคนจะหวานเนาะม,นมันเอาแนวเลยคนะ่ะ าจะซองแบบนนเ,กกเป็นคนละแผ่นมันผิดกันนยเอาในพริกน่ไหมนเหมือนบไม่ออกกิปูปูกป็กินคือปีในปูคิมดะละปูแค่ยังแบบม่ไ,ไมะไดอยากฉนไ่ค่อยอยากแบบไ่อยาก คปอยไล่พอดกินบวชกินเขาแรกมันต้องกินไลยกินน้อยๆก็จะอันนี้กินไล่กินหน่อยก็ไหมว่นสุดทพอดเว้นบุญเริไปแล้วเดียวหลายพ่อแม่เป็นน้องทิพย์นี่เดือนนตุนสิไปก็ท้ายเดือนหมดละเหมือนก่อนอ่ะ เ<ไ><บ>วลาไปนะแกมาตนแกเกิดกตนกินอยู่นะเสีกเกยกินไม่ได้พัดตัวแซ่บเัาะแซ่บกันอปอกว่ามันออกก็แซ่บเพื่อกันนะอนอเข้ามาเฮือนมั้นโอ้ยเจ็บพ่อแม่ไปลองเจ็บมั้เป็นสองสามทิ เนื่อจอยให้บัวให้ัยเนื้อเจ็บคือกันเอากดต๊เครื่อนบวมเป็นเอวธรรมดาก่อยนะก็มันจบมันได้แต่มันเครื่องขึ้นมาดดตึ่งขึ้นโดดได้นักต๊กขันเก่าอลงมากัได้เงอนเก่าขันนำพ้นโต๊ะคันได้เป็นด to ูคันได้ดูเคยนะ แบบพัตกเทียงนานยังน้อยนะเสียงนานกระช่งอะไรยังช่งไม่ตกเส่ยคี้ตมเกือบตายันี้ตุกไปโดนชิมินชิมินนี่เกือบหัวแตกตุกทา้งนั่งบลาหัวลงนับขันขันใดลงตกคนนับขันกันใดลงแลบลูบบแต่กบแมกไว้เนี่ยเมแต่กบตายได้บูกประสน หายบุได้แต่ว่ายังน้อยนึ่งตกนั้นตกนี่บุสูเจ็บเลยเนาะเมันมีแนวเบิ่งเนาะจะแอวเจาะได้กระดูกเจาะได้เหรอเป็นอยะเอากันบ่ต่อคนตกโตง่า เนน,น,น,นเกิดเ,เน,น,น้นลงเก็บขันใดขันใดไปขั้นใดดูเกยเกย์ใหญ่ๆน่ะกับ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 ลงเอาอยู่บานตัวหนึ่งออกไปนาขึ้นดนังควายตีมันแดนมัน,นบนแดนขึ้นมาที่มันโดดขึ้นโน่งรถโอ้โยนลงแก็ตายตกสะานยาคีมกูจ<อ>นะม่แขงรถตกเก็บตายผมแหมเป็นปน้องเทื่อเดียวนะ มันตกตายครับเพื่อคนชิมมาเห็นก็นแห้งหมดแล้วเป็นทองคำหมดแล้วของลูกโอ้ยคือ่ามาป่าวะไม่เชื่อคือเบิ้งแปบนั้นแหละตายพป็แห้งนะหักตกลงแบบฉะนั้นแบบแห้งเลยพอแม่ไปน้องลุกขึ้นมาบุเจ็บก็ตัวกะตับุเป็นอย่าง ตุ๊กหม่เทหนึงตุ๊กเพื่อนเทหนึงคนหนหัดสามเอเด้เทหนึงกะพยโเขาเพื่อนบนได้ต๊แต่ว่าเสาผมมเท่าบมัดเสาเพื่อนอ่ะอ่าผ่าะโดดมาเสาเพือนวันหนูจักความหรอยังน้อยนีญาตาเกิด มันมีสามคนเลยสิพคไอยกบป้าเจ้าคอยคอยผู้น้อยเพ่อกระจูงเอาชุบยางได้เองล่ะตัวพันยางบนถ้าได้แล้วฮัดเกิดใเดือนชกเดือนนึงนอยมัดเมียนเป็นบ่มัดเช้าวันนางเฮือนนะฮะมัดใส่ไว้มัดอันลมมันมามันไปเบิดแล้วทั้งกระสอบกระซี้พักกันยังไปเบิดอะ้รยังแต่เสาเฮือนเกเรอยู่วันนี้แต่เสาเฮือนดูคนทนเกร่งเกร่งเกร็งเนึ่นคน่ะกันบริจาคกันกับ ปูใหญ่ไปบุได้ละเอาอะเอาปูใหญ่ไปตัวอิ่มพอดีไนเนาะหมกทุขนาปุ๊โอเคพี่น้องอยู่ดีมีแหงนะพี่น้องเนาะอย่าลืมติดตามด้วพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจแน่แ่บ๊สบายมันเองเรื่ยบอกบ่วยมวลไปได้กับก๊อตตัวก๊อตไปไปได้พี่น้องบ๊วยบาย